ไปติดตามความเดือดร้อนนะคะของพี่น้องที่จังหวัดนครพนมค่ะหลังจากที่มีฝนตกตลอดทั้งคืนนะคะส่งผลให้มีน้ำเอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่เจ้าหน้าที่ของจังหวัดต้องเร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือค่ะ พันเอกธวัชชัย ดนุดิษฐ์นะคะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับพันตรีอานุภาพอินทระหัวหน้าชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยนำกำลังทหารอุปกรณ์เรือท้องแบนเข้าตรวจสอบช่วยเหลือในกรณีที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนทำให้น้ำป่าไหลหลากบวกกับลำน้ำสาขาคือลำน้ำก่ำกับลำน้ำบังเอ่อล้นเข้าทั่วหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลนาเลียงอำเภอนาแกกระทบพื้นที่นะคะตอนนี้กว้างรวม 5 หมู่บ้าน โดยเฉพาะหมู่ที่ 1 บ้านนาเลียง ตำบลนาเลียง ระดับน้ำสูงถึง 1 เมตร มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน 200 ครัวเรือนแล้วทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลือยกสิ่งของของชาวบ้านขึ้นที่สูง ป้องกันความเสียหาย เนื่องจากระดับน้ำยังไม่ลด พร้อมนำสิ่งของที่เป็นถุงยางชีพต่างๆ เครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรคออกไปแจกจ่าย ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปตั้งศูนย์ดูแล ให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ